มหาวิทยาลัยมหาสารคามส่งมอบกุญแจโรงพยาบาลสนามพร้อมรองรับหากถึงเวลาจำเป็นใช้พักฟื้นผู้ป่วยก่อนกลับบ้านค่ะ รองศาสตราจารย์ดรประยุกต์ศรีวิไลอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาสารคามพร้อมด้วยศาสตราจารย์ดรอนงฤทธิ์แข็งแรงรองอธิการบดีฝ่ายพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานวิจัยและนวัตกรรมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรณัฐวุฒิสุวรรณธาผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายสาธารณูปโภคและอาคารสถานที่นางฉันทลักษณ์สาชำนาญผู้อำนวยการกองอาคารสถานที่และผู้บริหารบุคลากรโรงพยาบาลสุทธาเวชคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคามก็ได้ลงพื้นที่บริเวณหอพักนิสิตปฐมเวชและหอราชพฤกษ์มหาวิทยาลัยมหาสารคามเขตพื้นที่ในเมืองค่ะหลังจากช่วงที่ผ่านมานะคะได้มีการเตรียมการปรับหอพักนิสิตให้เป็นโรงพยาบาลสนามโดยการดูแลของโรงพยาบาลสุทธาเวชคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคามแล้วก็ได้ส่งมอบกุญแจหอพักที่ปรับเป็นโรงพยาบาลสนามแล้วให้กับผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์เทพลักษณ์สิริธนวุฒิชัยคณบดีคณะแพทยศาสตร์อาจารย์นายแพทย์บวรแสนสุโภผู้อำนวยการโรงพยาบาลสุทธาเวชพร้อมด้วยบุคลากรทางการแพทย์ไว้ใช้เมื่อถึงเวลาจำเป็นที่จะต้องใช้งานอาจารย์แพทย์หญิงสุกัญญาชูคันหอมรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลสุทธาเวชฝ่ายพัฒนาคุณภาพบอกว่าการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามโรงพยาบาลสุทธาเวชคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคามเป็นการเตรียมความพร้อมรับมือกับการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะผู้ป่วยที่ส่งต่อมายังจากโรงพยาบาลที่จะได้รับการรักษาจนอาการดีขึ้นแล้วแล้วก็อยู่ระหว่างกักตัวมีการปิดกั้นให้เป็นสถานที่ปลอดเชื้อตามมาตรฐานสากลโดยใช้หอพักปฐมเวชและหอราชพฤกษ์ซึ่งเป็นหอพักนิสิตมหาวิทยาลัยมหาสารคามมีความเหมาะสมต่อการจัดพื้นที่รองรับมาตรฐานเป็นโรงพยาบาลสนามชั่วคราวจำนวน เจ็ดสิบสอง เตียงแต่ว่ายังไงก็ตามนะคะนับเป็นข่าวดีค่ะที่ปัจจุบันผู้ป่วยในจังหวัดมหาสารคามยังไม่ถึงขั้นวิกฤตหรือน่ากลัวอะไรนะคะหากไม่จำเป็นมหาวิทยาลัยมหาสารคามก็ไม่อยากให้ใครมาใช้บริการในจุดนี้อยากให้ประชาชนทุกคนดูแลสุขภาพและก็ปฏิบัติตนตามที่แพทย์หรือกระทรวงสาธารณสุขแนะนำเว้นระยะห่างทางสังคมสวมหน้ากากอนามัยล้างมืออย่างสม่ำเสมอเลี่ยงสถานที่ที่เสี่ยงจะช่วยลดการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ได้